จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นการสรุปตัวเลขนะคะไม่ได้คำนวณสูตรแล้วนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการสรุปตัวเลขนะคะ จากการคำนวณสูตรในงวดวันที่1 เมษายนนะคะที่ผ่านมานะคะที่เลื่อนมาถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะคะสำหรับสูตรคำนวณเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการสรุปตัวเลขนะคะ การสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรทุกสูตรนะคะที่ทางเราคำนวณมานะคะ ไม่ทราบว่าตัวเลขเด่นที่ทางเราสรุปมาจะ เข้าหรือไม่นะคะขอ แนะนำท่านผู้ชมนะคะถ้าผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าทางเราก็สรุปตามตัวเลขสำหรับสูตรคำนวณที่คำนวณมาทุกสูตรนะคะถ้าตัวเลขไหนเข้าเยอะกว่านะคะก็จะชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ตอนแรกนะคะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอแนะนำการสรุปตัวเลข บนและล่างนะคะสำหรับหวยรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 63 นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมด้วยกันนะคะว่าสำหรับการสรุปตัวเลขของเราในวันนี้ ได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะสำหรับบนและล่างตอนแรกนะคะขอแนะนำการสรุปตัวเลขข้างบนนะคะ ตัวเลขบนนะคะ บน เลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเลขเด่นเดินบนนะคะที่สรุปมานะคะได้ส่วน4ตัวเลขนะคะเลขเด่นของเรานะคะ ได้เลข8นะคะท่านผู้ชม8เลข0เลข5และเลข4นะคะ ได้4ตัวเลขนะคะเลขเด่นของเรานะคะ เลข8นะคะได้คะแนนเยอะกว่า ตัวอื่นนะคะ ได้เลข8เลข0เลข5และเลข4นะคะเฉพาะเลขตัวเลข4นี้ได้3ตัวเลขนะคะได้เลข6และเลข9อีกนะคะแต่ทางเราก็ ชอบนะคะตัวเลข4ก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะได้แก้เลยนะคะเลข8เลข0เลข5และเลข4นะคะ สำหรับการจับชุด3ตัวบนนะคะทางเราก็ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะไม่ทราบว่าจะเข้าหรือไม่นะคะเรามาลุ้นดูกันนะคะทางเราก็จับชุดได้3ตัวบนนะคะได้ทั้งหมด10ชุดนะคะมาชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะทั้งหมดได้10ชุดนะคะไม่ทราบว่าจะเข้าหรือไม่นะคะก็ขอมา ชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเรามา รับชมด้วยกันนะคะ ได้นะคะ8 0 5จ้ะ 8 0 4 0 5 4 5 4 0 4 5 8 5 0 8 4 8 0 0 5 9 6 9 8 นะคะท่านผู้ชม การจับชุด 3 ตัวบนสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเลขเด่นที่คำนวณมานะคะท่านผู้ชมทางเราก็ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ทั้งหมดก็ได้นะคะ 4 6 9 ชุดนะคะท่านผู้ชมการจับชุดของเรานะคะทั้งหมดได้9ชุดนะคะไม่ทราบว่าจะเข้าหรือไม่นะคะนี่แนวทางข้างในนะคะแนวทางที่ทางเราชอบนะคะก็จะได้นะคะ805 804 054 540 458 508 480 059 698 นะคะนี่เป็นแนวทางข้างในนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่นะคะจ้ะ สำหรับ เลขเด่นเดินล่างนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เลขข้างล่างนะคะ ก็จะได้4ตัวเลขเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมจากการสรุปแล้วนะคะได้แก่เลข5นะคะ5เลข7เลข0และเลข8นะคะ สำหรับ4ตัวเลขนี้นะคะเลขเด่นเลข5นะคะได้คะแนนเยอะกว่านะคะได้คะแนนสูงกว่ากันนะคะแต่เฉพาะเลข8นะคะมี2ตัวเลขนะคะที่คะแนนเท่ากันนะคะได้แก่เลข3อีกนะคะแต่ทางเราชอบตัวเลข8นะคะเลข8และเลข3นะคะคะแนนเท่ากันนะคะแต่ทางเราก็ขอลงให้เลข8นะคะชอบตัวเลข8นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวด วันที่16พฤษภาคมนี้นะคะ เลขเด่นเดินล่างของเรานะคะได้แก่เลข5เลข7เลข0และเลข8นะคะเลข5คะแนนสูงกว่านะคะแต่เลข8คะแนน กับตัวเลข3นะคะเท่ากันแต่ทางเราก็ชอบตัวเลข8นะคะ ถ้าจะจับชุดนะคะจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ ทางเราก็ชอบทั้งหมด10ชุดนะคะทางผู้ชมชอบ10ชุดนะคะ ตัวนี้ชอบตัวเลข3อีกนะคะเลข3ตัวรองนะคะท่านผู้ชม เลข3ตัวรองนะคะ การจับชุดทั้งหมดของเรานะคะได้10ชุดนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางข้างในของเรานะคะ ได้แก่นะคะ57 50 58 70 78 08 83 35 03 37 ตัวรองนะคะ ตัวเลข3นะคะ สำหรับแนวทางข้างในของเรานะคะ ชอบทั้งหมด10ชุดนะคะสำหรับเลขเด่นเดินล่างนะคะ ได้แก่นะคะ57 50 58 70 78 08 83 35 03 37นะคะตัวรองนะคะ ตัวเลข3นะคะ คะแนนเท่ากับตัวเลข8นะคะ คะแนนเท่ากันนะคะ ตัวเลข3และ8นะคะสำหรับจากการสรุปตัวเลขแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขที่ทางเราสรุปมานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 63 นี้นะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ